เฮ็ดจั่งใด อ่ะ นี่น่ะ ดิกกินบ่ดิก อะไรแล้ว เดี๋ยวจะมาขอเขากิน ใช่ป่ะ หืม 1 นาทีไป
เป็นกับหมากับแมวจ้ะ นะ
อ้าว
นางสิมีความแบบ ความคิดฮอดเจ้าของ ฮู้ความเลยจ้ะ ตามตน นี่ล่ะจ้ะ ยายกานต์คนบ้านๆ หลังจากนี้แล้วก็สิพาไปเข้าสวนบักสีดาล่ะจ้ะ ยายกานต์ก็เฮ็ดสวนมัน สวนบักสีดา ปลูกผักตามฤดูกาลนั่นล่ะจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ความสุขก็อยู่หม่องนี้ มันเป็นงานที่เฮามัก
เอาส่ำนั้นล่ะลูก
อาจจะบ่ร่ำรวยปานใด แต่ก็มีความสุขไปเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ
อ่ะ ไป ได้ 1 นาทีไป
นางอยากกินของนาง นางก็มาอ้อน ความมักของนาง
ไป ไปเลย
เบิดแล้วก็ไปตำ <laughs> ม่วนจะอยู่กับม่วน